I will consume all.
Rampage.
No time for mercy.
ขอบคุณนะเพื่อนถ้าไม่มีมึงชีวิตกูต้องแย่มากๆถึงมึงจะไม่ค่อยนิสัยดีเท่าไหร่ก็เหี้ยทุกคันอะทุกคันที่แม่งผ่านมาแม่งเอาไปหมดเลยเว้ยรถถังอะ
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ Line @ElasticShop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc LOL Wild Rift TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
โอ้ยเจอโยเนะอ๋อ โยเนะโยเนะ โยเนะก็ได้อยู่มั้งอยากเล่น Tahm Kench น่ะไอ้เหี้ยจริงๆการเล่นกูว่าสับมันได้นะเว้ยแต่อยากเล่น Tahm Kench ไว้ชัด
Call me king.
เดี๋
Call me
ยวแต้มเหลือ0แต้มเมื่อไหร่ค่อยไปเอาตัวอื่นมาเก็บแต้ม
Water forgets the names of the drowned.
ปลาดุกปลาดุกอะ
It is the heart from which the darkest water flows.
ไปเลียมัน กันดีกว่าแชท เอาไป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  ที่หมูชอบเลียเหรอครับไม่ได้ขนาดนั้นครับ
A depth of flavor is what I
แล้วตัวละครแม่งไม่น่าใช้ลิ้นเป็นอาวุธเลยว่ะน้อง คือทีนี้แม่งไม่มีใครสนใจเพกูแล้ว เอ้ยทำไมเฮียเลวนี่ชื่อสุภโชคอะ ไม่ใช่เหรอ สุภ
I am appetite focused.
โชค
Is
ชื่อคนเวียดนามเหรอพี่คิดมากสุภโชคกันนะน้อง เอ้ยเวียดนามตอนไหนเนี่ย สวัสดีโยเนะ มันไม่ทำตัวโยเนะโยเนะในภูมิเหลือปกติมันต้องมาฟันพี่จนตายนะ ใช่ไหมจ๊ะ ไอ้หนุ่ม
หมูชอบเลียไหมไม่รู้แต่ขอเลียหมูหน่อยจิ
ไม่ได้ เฮ้ยไม่โดนได้ยังไง
ไม่ไหวแล้วครับพี่หมูไม่ได้ดูพี่มาอาทิตย์กว่าโคตรคิดถึงพี่เลยนี้ครับของฝาก
ของฝากอ๋อเฮ้ยพี่ลืมเอาแอดแอนออกไปดิเฮ้ยพี่ลืม เฮ้ยตอนนี้แอดแอนอย่าเพิ่งโดนนะครับ พี่เผลอไปกดแบนตอนที่ไปนั่งดูแข่งอ่ะกลัวคนก็จะรำคาญกันเลยแบนแอดแอนไป เดี๋ยวเอากลับมานะฮะ เมื่อกี้แอดแอนโดนเกรียนไป20 บาท
Seduces.
หลอกโดไหมไม่ได้หลอกแค่โดนไม่รู้เฉยๆ ไอ้แอดโดนเกียน
Every heart has its own.
ขอบคุณพี่กิฟต์ครับขอบคุณพี่กิฟต์ที่เด็ดมาสวัสดีคนดูช่องพี่กิฟต์ด้วยนะครับ พี่กิฟต์ช็อกตายเปิดมาเจอกูเล่นกบ
ก็ยังได้อยู่นะครับ at n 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 at at
What โอ้ โห เชี่ยกูเมนไม่พออย่างนั้นเหรอ
Power awakens that aren't easy.
มึงเป็นเอ๋อป่ะเนี่ยเพื่อนพูดไม่ใช่แล้ว ราชาหนองน้ำอบ เอาเพโยเน่แม่งเอาเพตัวเองอะดิน้อง เฮ้ย teleport ด้วยเหรอมึงโรคจิตกันไปแล้วโดนกูเลียไง ไปให้ไม่กูหรอกนะเว้ย อ่ะมึงโดนกูแล้วไอ้เป็ด ขอให้โดนป้อมหนึ่งทีมึงตาย พยายามพยายาม
I prefer to know when my next meal is over.
อบอบอบ อบ โอ้ยแฟตแฟตแฟตไม่ได้ว่ะ กลัวเลนไม่ท้าทายเดี๋ยวดุกไม่เกิดมันดูถูกพี่ไงมันคิดว่ามันพอมันมีลูนคิงมันจะฟันพี่ตายแต่นั่นก็คือเรื่องจริงนั่นแหละ เมื่อกี้ถ้าโดนป้อมนะใช่ถ้าเมื่อกี้โดนป้อม damage แม่งพอเว้ยแต่นั่นแหละไอ้พี่ไม่น่าเสียแฟดเลยว่ะกูคำนวณ damage ปลาดุกไม่ถูกอะ ไอโยเนแฟดละเพื่อนถ้าสนใจมาลุมมันกันเราก็ ว่าได้อยู่นะ W ซะ
I am the River King!
แล้วโตชนะดุกไหมพี่สบายสบายอ่ะ ไอ้ดุกมันแพ้ทุกตัวอยู่แล้วเว้ยน้อง ตัวมันเกิดมาเพื่อโดนกระทำเหมือนมุนโดนั่นแหละถ้าอยากรู้ว่าปลาดุกเลนมันประมาณไหนคือมันเหมือนมุนโดเลย มันไม่โดนได้ไงวะ
Savor the misery.
กูได้คิวโยเนะส่วนกูเดินมาเวฟกูหายหมด แม่งสมก็เป็นเกมเวียดนามชีพหาย มันดูเก่งกว่ามุนโดเยอะอยู่นะอย่างน้อยมันก็ไล่คนได้ดีกว่านะคิดว่าแล้วมันมี skill E ที่พึ่งพาได้อยู่ด้วย อยากเห็นพี่เล่นดาเลียจังครับไว้พี่เบื่อปลาดุกก่อนนะตอนนี้กำลังแบบ
Suffering, my banquet is born.
รู้สึกหลงไหลในปลาดุกอยู่ แล้วกูไม่ชอบตัวละครแบบว่า ที่ top lane ส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะดิพี่ชอบตัวที่มันแบบเอา meta ทุกวันนี้พอแม่งมีคนมาเริ่มเล่น Garen กันกูก็เริ่มไม่อยากเล่น Garen แล้ว
An enticing culinary prospect.
หมูอินดี้เรียกว่าขวางโลกดีกว่าครับ การกระทำแบบนี้อย่านะฮะ ไม่โดนได้อย่างไร
Every river ends in me.
โอ้กูตวัดลิ้นไปไง เนี่ยเหลี่ยมลิ้นกูเริ่มดีแล้วไง โดนไปอีกทีผู้เล่น
All creation is born starving.
หมูฝึกเทคนิคการใช้ลิ้นจากไหนกินข้าวประจำวันเนี่ยแหละครับมันต้องใช้ลิ้มรสชาติทุกวันอยู่แล้วนะฮะไอสัตว์ เอ้ยเลิก18บวกดิเด็กดูเยอะไอเวน กลัวกลัว
Dinner.
ไม่มีคลิปแล้วไม่กล้าเล่นเลย ถ้าหนึ่งประดุกแม่งแบบแทงทะลุคลิปได้อะน่าจะเป็น top lane ที่เก่งเลยเว้ยตอนนี้ไอ้ดุกช่วงกลางเกมที่มันมีปัญหาเลยคือมันไม่มี wave clear โอ้โห กูอยากจะพูดว่าอมเก่งขึ้นเยอะเลยว่ะแต่ไม่อยาก แบบว่ากูอมได้จังหวะดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ เฮ้ยกูอยากได้ Heartsteel อ่ะ
Is the seasoning.
ไอ้เจอโยเนะแล้วแม่งสบายกว่าเจอเจสนิดนึงว่ะ เจอเจสแล้วกูเหมือนโดนเอาเปรียบทางด้านตัวละครอะ โยเนะก็เหมือนกัน เอ้ยหยุดฟันกูครับ
Everyone ends downriver.
ได้ทีก็ฟันไม่หยุด เก่งเก่งไอ้เหี้ย มีปุ่มก็สแปมก็ไปดิคีย์บอร์ดอะ
Yeah.
ทำไมกูเลียตัวนั้นน่ะหมู เก่งมาก เดี๋ยวกราฟแค่นี้แหละกลับบ้านดีกว่า นี่คือท่าวาร์ปมึงเหรอเพื่อน กลัวเลยกลัวเลย มันใช้ ulti จาก skill Q ได้ไหมเห็นเขาพูดกันได้ถ้าเกิดมี3 stack นะ มึงจะโดนกูเลียเว้ยเพื่อนด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อ้าวแม่นมาก
I will consume all.
คิดถึงแชมเปี้ยนสปอร์ตไลท์ดุของไทยกับแซบอีหลีผมจำไม่ได้เอ้ยผมได้ป้อมแรกนี่หว่าสวยอยู่นะ โยเนะบอกเรากูมีบล็อกใช่ถ้าเกิดมันมีบล็อกพี่ไม่ได้ทำท่านั้นใส่มันเรื่อยๆแล้ว
Where is that taste?
ขอเรียกหน่อยครับ เรียกอีกทีหนึ่งครับ โอ้มันกลัวกูมากๆเลยว่ะ
Fresh soul.
มันโดนเชิงดุกกูเข้าไป ไอโยเนะไม่มี ulti อะแต่กูไม่มี mana แล้วอะ
Mercy has no favor. A true meal requires foresight to benefit. Let us eat voraciously and overindulge.
ยาวไปเพื่อนยาวไปเพื่อน จังหวะนี้แหละของเรา กูไล่เลยบองให้เหมือนเราจะกลัวเหมือนกันนะ
A feast awaits.
โอ้ตัวปลอมก็ไม่ได้นี่อ่ะ โอเคอย่างน้อยก็ได้มังกรฟรีกูเพิ่งเห็นว่าเพื่อน rotate ไปนู่นกันหมดแล้ว ใครได้ shutdown กูไปกูขอโทษเพื่อนมันคือใครสายใช่ไหมกูผิดไปแล้วถ้าเกิดมันได้ IE อันนี้เป็นความผิดกูเลย มันไม่สามารถฆ่าเลบองกันได้ด้วยปลาดุกกับเกฟโอเคป่ะเพื่อน
Gluttony is irrepressible.
An enemy has been slain.
เราสามารถฆ่ามันได้ป่ะเพื่อน โอ้ มันไม่ตายเลยว่ะเพื่อนๆอย่าละที่บางเกินบางเฉียบเลย
I refuse to succumb to
บาลอนบาลอนบาลอนใครตามไม่มีอันติแล้ว top 5ปลาดุกโลกถ้าเกิดมีผู้เล่นปลาดุกคนที่6ไอ้ตอนนั้นก็จะเป็น
No suffering.
top 6โลก ตัวแม่งไม่มีคนเล่นหรอกเชื่อกูดิ
Every river ends in me. No time for mercy.
ขอบคุณนะเพื่อนถ้าไม่มีมึงชีวิตกูต้องแย่มากๆถึงมึงจะไม่ค่อยนิสัยดีเท่าไหร่ก็เหี้ยทุกคันอะทุกคันที่แม่งผ่านมาแม่งเอาไปหมดเลยเว้ยรถถังอะ GG เว้ย GG เว้ยโยนดีกว่าเว้ย พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาไม่เอา ใจเย็นทุกคน นี่รู้เปล่าดุกมันกด QR อมระยะไกลได้ตอน stack จะเต็ม3อ้าวก็คือ2ก็กดได้แล้วเหรอ ผมไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งมันต้องอยู่ในอารมณ์ที่มันสุดขีดขนาดไหนถึงหน้าแบบนี้จะออกมาได้เหมือนกัน แบบจุดพีคของอารมณ์แม่งต้องไม่ใช่จุดที่แบบ คนทั่วไปเขาไปสุดกันนะคือแม่งแบบมันมากๆเลยว่ะตรงนั้นอะ อยากเห็นหมูเวอร์ชั่นคาดผมเล่าผมยาวนะครับ นี่กูเจอใครเนี่ย กูเจอวลาดิเมียร์บนไง ถ้าวลาดิเมียร์บนเราแค่ฟาร์มแลกกันแต่สุดท้ายกูจะแพ้มันอยู่ดีเพราะตัวมันสเกลเก่งกว่ากูปะ ไม่แน่ใจไปดูครับ แม่งไม่มีใครมี teleport เลย late game เราแดก ทำไมเดี๋ยวนี้เห็นข่าวคนดังแนวนี้บ่อยยังเลยสื่อมันไม่เสนอข่าวอื่นกันแล้วไงครับแบบว่าข่าวพวกนี้คนมันให้ความสนใจพอคนให้ความสนใจปุ๊บสื่อแม่งก็ต้องทำมาเพื่อเสิร์ฟคนดูที่มันสนใจกัน get ปะ ไอ้ข่าวที่มีสาระทำนู่นทำนี่บอกเป็นประเด็นประเด็นว่าจะเกิดขึ้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น หายไปหมดเลย โดนพี่โตโน่พี่โตโน่นี่กบทำได้นะครับถ้าเกิดดูจากสื่อกระแสหลักตอนนี้
The only real sin is to deny.
ไอ้เขนคือแม่งไม่ฟาร์มแล้วแม่งไล่เวทยีกูอย่างเดียว เมื่อกี้เลียไม่ได้นะมันน่าจะดูดทัน แม่งเอาลูนตีเร็วมาด้วยนะเนี่ยเผลอๆ
Meat. I demand an entree.
อะไร
Enemy has been slain. Enemy double kill.
เนี่ยกูอยากจะแบบทับอะไรเอ่ยอะ
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ฉุน แบบนี้ฉุนกูพูดเลย เฮ้ยควายเล่นวลาดเดี๋ยวมึง อยู่เดิมนั่นแหละออกเลือดมาให้มันดูด กูไม่รู้ถ้าเกิดในฐานะกบกูจะออกอะไรเพื่อตัดเลือดมันดี อาจจะเป็นกบเวทจริงๆก็ได้นะตอนนี้ โอ้ไม่โดน
An enemy has been slain. Killing spree. You have slain an enemy.
ร้อนเลยช็อตนี้มันแบบฉุนกึกอะ ฉุนกึกฉุนกักอะ
Slain.
แล้วกูให้อีกที ฉุนไอ้เหี้ยเจอแบบนี้ใครก็ฉุนตีป้อมไปด้วยอีโมดเคตันเต้ไปด้วย ที่ดูชอบตัวนี้ว่ะแน่นอนแล้ว แล้วกูเอาเพจด้วย แล้วก็ยกแขนไปอีกทีอะ ทำอะไรกูได้อะอะไรกูกดเดินเงี้ยมึงทำอะไรกูได้
วาราดิเมียโดนหมูเลียวาราดิเมียร้องเสียโวยเสียโวยเฉียบเฉียบ
เฮ้ย wave กู wave กู ขออนุญาตเกียรติพี่สั่งสอนไม่รู้ต่างหาก top lane ที่ไม่ใจเย็นจะต้องโดนอะไร หนึ่งนิดหนึ่งไปดีกว่า
I will consume.
เฮ้ยมึงไม่เล่นเกมแล้วเหรอเพื่อน
Killing spree.
มันเหลือ125แล้วอะ
I am ever
<laughs> รอไอ้คุณเหล็กกบกินยุงตอนนี้ที่มึงดู stream กูหน้ากูเหมือนแบบยุงบินผ่านแล้วกู เนี่ย แม่งดูคล้ายดีว่ะไปดีว่ะ ตอนนี้โอกาสจะแพ้เราน้อยมากเว้ยจัด น่าน
We shall
พูดออกมาแล้วพูดออกมาแล้ว
An ally has been slain.
ไอ้เหี้ยโอกาสแพ้น้อยมากไอ้เซริกูตาย
Unstoppable. An ally has been slain.
เอ้าคำสาป แชทจริง ทำไมแม่งตายกันหมดเลยวะ
Where is that taste?
แปลกๆละ ไอ้เหี้ยกูอ้วนอ่ะกูเดินติดอ่ะ
Where is it?
มันนับ cooldown skill Q พี่อยู่นะ กูรีบคายมันออกมาหรือมันออกมาเองวะไอ้สัส ปกติไอ้ตอนคายเป็นคนเลือกปะ แบบว่าใครเป็นคนเลือกใครเป็นคนอะไรพี่ไม่รู้อะ ไม่โดน แย่แล้วอะบอม อ้าวร้อน ที่ผ่านแล้วมากูทีพีมาบนวะเนี่ย ไม่ว่าตรงนั้นมันจะมีบวกหรอวะสู้ๆนะเพื่อนทำอะไรพวกมึงไม่ได้ละ
To covet is to starve.
มันเริ่มแล้วอ่ะ อาคาริกำลังเกิด
An ally has been slain.
ฮอกมาก็กำลังเริ่มฟื้นเยี่ย
Enemy double kill.
โอกาสแพ้น้อยมากมีอยู่จริง
An enemy has been slain.
รีน
Unstoppable.
สบายอยู่นะเนี่ย
Team has destroyed a turret.
ได้อีกสักนิดนึงก็กำลังดี ถ้าเลือดเหลือสัก1,000รอบหน้าป้อมนี้แตก แต่ถ้าเกิดคอกมากูก็ไม่เล่นกับแม่งแล้ว
Your team has destroyed.
มันไม่เสกพี่เฉยเลยวะ
I searched for bargains.
มันกำลังจะเสกพี่แล้ววะน้อง
Double kill. Shut down.
โน มันแฟดปะมันแฟดมันอันติ ลูลูแฟดแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งซับเลี้ยงแต่แฟดใส่กูฆ่ามัน ใช่เหรอวะเพื่อน
An ally has been slain.
ไอ้ฆ่ามันที่ว่านี่มันไม่น่าใช่ตรงนี้นะ ปุ๊บ มุดท่อไปล่อเธอ
Your turret has been destroyed.
ที่ผ่าน
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Shut down. Killing spree. Dominating. Enemy double kill.
โอ้โห
An ally has been slain. You have been slain.
มุดเข้าไปไม่ได้อะ
Killing spree.
อ้าว เอวลาดเอวลาดเป็นบ้าไปแล้ว แล้วอยู่ๆพวกกูได้อัตคารเฉย
All creation is born famished and starving.
ไม่สิงกูเฉยเลยวะ
Rampage.
เอ้าทีมันโยนกลับสวยดิ โอ้มันจะออกต้านเวทอะดิไอ้ก๊อกแมวอะ ไอ้สัตว์มึงเจอกูกูไม่รู้หรอก
No can be a
ถ้ามึงเจอปลาดุกแดดได้อะกูพูดเลยรอบเนี้ย คือ แม่งออกกันไปกูตายอยู่แล้วเว้ยน้องถ้าเกิดมันได้ยิงอะ แต่ถ้าเกิดกูได้เข้าทำแบบ ปลาดุกฟูกู้โลกมุดไปยกมันอะไรแบบเนี้ยกูว่าได้
I demand
Enemy killing spree. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Enemy has been slain.
สวยดิ
Triple kill. An ally has been slain.
ชิ้นต่อไปเนี่ยแหละอะไรดีประเด็น แชท อะไรที่ได้เลือดและได้เวทอีก คอสมิกไดปะโอเคไหมลด cooldown เยอะๆลด cooldown วิ่งเร็วๆคล้ายๆ แล้วก็ slow เรื่อยๆ
Everything ends down river eventually.
An ally has been slain. Enemy double kill.
My time is me.
Unstoppable. Dominating.
ชิบหายแล้ว ไอ้มาสหาแม่งดันโดนอ่ะดิ
Give it to me!
Your turret has been destroyed.
อ๋ออันเนี้ยมันออกไปเอง ไอ้คอกเมาลูลูมันอยู่ไหนอะ
Let us
สวยเพื่อน
Legendary.
โอเค ได้อยู่มั้ง คอกเมา44วิมังกรถึง30วิเราได้มังกรละ
I come.
An enemy has been slain.
บูม
Has been slain.
เจ้าลิ้นกูโคตรยาวอ่ะ
Double kill.
แบกจัด อุ้ยลิ้นแม่งไกลตามระยะเอ้ยตามขนาดตัวจริงๆว่ะโอเค
Kill.
ไอยุงแม่งจบด้วย
A summoner has disconnected.
1-12 เอ้ลิ้นทีเดียวไอ เบรกไอคอกเมาได้เลยวะ